อ่าสวัสดีครับพี่เพื่อนๆคลิปต่อมานะครับ หลังจากที่ทำเนื้อผงยานี้ให้ดูแล้ว จากบ้านเดียวกันนะ องค์นี้นะ กับองค์นี้นะ นี่ บ้านเดียวกัน ผมจะทำให้ดูคลิปนี้ สำหรับอันเนี้ยผมต้องขอบอกก่อนนะ องค์เนี้ย พี่เขาจะส่งให้เจ้าของที่เขาแบ่งปันในวันจันทร์เนี้ย ใครที่รู้ตัวว่านัดรับพระวันจันทร์ส่งพระวันจันทร์ก็องค์นี้นะครับ อ่า ผมจะบอกว่า ผมจะเล่าผมจะเล่าเรื่องประวัติพระชุดนี้ให้ฟังนะ สมัยก่อนผมแขวนพระนะ แต่เป็นทาชาติแดงนะ พิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะ ถ้าคุณบอกว่าผมมโนแล้วที่คุณศรัทธากันอยู่ในที่เรียกว่าพระสากล ผมไม่ได้เอ่ยชื่อหลวงพ่อมาเพื่อต้องการดิสเครดิต หรืออวดอ้างสรรพคุณของหลวงพ่อ เพราะมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านขาวและด้านดำ ด้านดีและด้านเสีย ผมจะบอกว่าถ้าพวกคุณยึดในพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ ถ้าพวกคุณยึดแบบนั้น คุณคิดว่ามันถูกต้อง ผมถามว่าผมก็ไม่ต่างจากคุณนะครับ ผมก็ไม่ต่างจากคุณนะครับ แล้วผมก็มีการแขวนใช้พุทธคุณ คือทำมาค้าขายนะครับ และผมยึดมั่นประกอบมั่นในคุณงามความดีนะครับ ผมใช้อยู่แล้ว ผมบอกให้ฟังนะ ผมเนี่ยนะ เคยแขวน ไม่ใช่องค์นี้นะ เคยแขวนพิมพ์ใหญ่ คุณเคยได้ยินนี่ไหมครับ หลวงพ่อนนท์วัดเขาพันธูปที่เสกประหลัดขิกในมือ ที่เป็นคลิปอยู่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ แล้วก็ดิกได้ แล้วหล่นแล้วโดดออกจากมือ ผมถึงบอกว่ามันมีด้านดีและด้านไม่ดี ด้านขาวและด้านดำ คนบางคนก็บอกว่าเป็นการเป็นเป็นมายากล เป็นการทำเพื่อให้โน่นนี่เห็นไหม มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่สิ่งที่ตรงนั้นผมไม่อยากให้พูดถึง แต่ผมอยากผมอยากพูดถึงในส่วนที่ว่าสิ่งที่พวกคุณศรัทธา ผมก็ศรัทธาเหมือนคุณ คุณคิดว่าคุณเป็นคนดี ผมก็ดีเหมือนคุณ โอเคไหมครับ ผมไปหากับเพื่อนผม อ่า ท่านอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ หลวงปู่นนท์วัดเขาพันธุท่านเป็นหลานของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกที่สร้างตะกรุด อุ้ย ประหลัดขิก โอเคไหมอ่า ผมก็ไปท่าน ผมได้ข่าวว่าท่านมีประหลัดขิก เพื่อนผมอยากไปมาก แล้วท่านบอกว่าเป็นท่านเป็นสายเหนียว อ่า เพื่อนผมมาอยากไปผมก็ไปด้วย เสร็จปุ๊บผมก็บอกหลวงพ่อ ผมขอเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อครับ แต่ผมไม่ขอให้หลวงพ่อลองของ เพราะผมไม่ชอบของมีคม เรื่องนั้นพักไปไม่เกี่ยวกัน ผมก็เลยบอกว่าหลวงปู่เออหลวงปู่ครับ เออผมเรียกหลวงปู่ หลวงปู่ครับ หลวงปู่ช่วย เอ่อ เสกพระในคอผมให้หน่อยได้ไหมครับ พอผมเปิดพระในคอให้ผมให้หลวงปู่ดู หลวงปู่มองปุ๊บ หลวงปู่ท่านหยิบไปจับปุ๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะจับนะ จับ พอจับปุ๊บท่านบอกว่า บอก บอกว่าไม่ต้องหรอก ของมันดีอยู่แล้ว ท่านปลุกให้ไม่ได้หรอก เนี่ย ผมถามว่าแล้วการที่พวกคุณเอาวัตถุมงคล ฟังนะ เอาวัตถุมงคลไปให้เกจิปลุกเสก คุณคิดว่าเกจิพวกนั้นเหล่านั้นท่านเหล่านั้นนะครับ ผมไม่ได้กล่าวล่วงเพื่อล่วงเกินนะ ท่านเหล่านั้นมีญาณวิเศษ และผมถามว่าผมเอาของผมไปให้ท่านเพื่อ เพื่อเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มดีกว่าเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มเออกำลังใจ นะฮะเพราะว่าเกจิยุคเก่าๆที่เก่งที่เราศรัทธาเนี่ยก็นับวันก็ยิ่งรวยเออฉลาดลงไปทุกทุกทีแล้ว แล้วในเมื่อท่านบอกว่าพระผมดีเนี่ย ทำไมคุณไม่เชื่อแต่ทำไมคุณเชื่อในพระที่เซียนบอกว่าดี แปลกไหมซึ่งคุณก็ไม่รู้เลยผลิตยังไงโรงงานชื่ออะไรคุณก็ไม่เคยรู้ซึ่งจริงๆอ่ะคุณต้องยกย่องโรงงานด้วยถูกไหมคุณต้องยกย่องแม้กระทั่งคนแกะด้วย แต่คุณยกย่องแค่พระกับเซียนโอ้เซียนบอกดีพระคนนี้ว่าคนนี้เก่งโอ้พระท่านเก่งจริงเว้ยเฮ้ยรู้จักก็ไม่รู้จักคุณอยู่เหนือคุณไปเล่นพระใต้คุณอินกับพระใต้หรือเปล่าคุณก็ไม่ได้อิน ถูกไหมแต่ผมอินที่งานศิลปะ ฉะนั้นคุณคุณดูคลิปผมคุณไม่ต้องบูลลี่ผมก็ได้แต่คุณดูการผลิตคุณดูที่ความเก่าคุณดูที่พุทธศิลป์ว่าพระแบบนี้ไม่ใช่พระเลียนแบบไม่ใช่คลิปของคนอื่นๆที่เขาทำกันมา ผมไม่ได้ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ผู้ติดตามเยอะผมต้องการคนเข้าใจ หนึ่งคนบอกต่อเจ็ดคน มันจะเป็นอย่างนี้ของมันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเรามาลองดู ถ้าผมจะบอกให้ฟังในอย่างนะเพื่อนผมอะได้จากได้องค์นี้จากผมไปคุณต้อม เขาก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนเขาเป็นสายหลวงปู่มั่นเขาเห็นพระของคุณต้อมในคอที่แบ่งจากผมไปนะพอเขาจับนะเขาบอกว่าพระเนี่ยนะ ท่านนะมีความปิติในตัวเองมากเลยนะเขาจับมาปุ๊บเนี่ยน้ำตาไหล ถ้าเป็นสายหลวงปู่มั่นนะ คุณรู้ไหมคุณต้อมเพื่อนผมเนี่ยทุกวันหยุดอ่ะเขาจะไปช่วยพระเนี่ยนะเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปช่วย ถางป่าถาง ดายหญ้าทำความสะอาดวัดทำมาตลอดกับเพื่อพวกกลุ่มเขา เห็นไหม เขาเป็นคนดีไหม เวลาว่างเขาไม่นอนไปทำงานให้วัด เนี่ยแล้วพวกเขาปฏิบัติ แล้วเขาก็ เรียนรู้กันมาแบบนี้ ท่านท่านก็ มีความเข้าใจมีคุณงามความดีอาจจะมีเอ่อที่เขาเรียกว่าอะไรที่พวกคุณเรียกว่าเป็นญาณละกัน ทางจิตสำนึกอ่ะเขาก็รู้ว่าของพวกนี้ดีแล้วทำไมคุณไม่ฟังไว้บ้างอ่ะ ไม่ต้องเชื่อผมนะไม่ต้องเชื่อผม แต่ผมแค่อยากเล่าให้ฟังอ่ะ เข้าเรื่องเลยอ่ะองค์นี้นะ คุณมาดูพระองค์นี้ผมนะครับผมจะบอกว่าพระองค์เนี้ยกับพระองค์เนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมวางมือให้ดีก่อน ผมปิดแอร์แล้วมือร้อนนะเหงื่อมาอีกแล้ว อ่ะ ผมจะให้คุณดูองค์นี้ก่อน นี่ คุณดูผิวพรรณนะคุณดูผิวพรรณนะพระไว้นะ ดูหน้าพระนะ ดูหน้าท่านไว้นะแล้วคุณดูองค์นี้ เนี่ยดูนะ เนี่ยหน้าเดียวกันเลย เห็นไหม ท่านหน้าเดียวกันเลย เห็นไหม คุณดูผิวพระนะ เดียวกันเลย เดียวกันเลยเห็นไหม ผมจะบอกว่าสำหรับพี่ๆบางท่านนะหรือหลายๆท่านนะครับที่เพื่อนผมแบ่งพระไปนะ ผมก็จะบอกว่า บางครั้งเนี่ยพี่ โอกาสของเราเวลาของเรามันมาไม่เหมือนกัน จังหวะพี่ถ้าพี่เจอเพื่อนผมแบ่ง แล้วแบ่งไปแล้วพี่คิดว่าดีเนี่ยพี่ก็ลองดูนะ ผมไม่ได้พูดถึงว่าความดีของตัวพระ หรือว่าความแพงความหาง่ายความหายาก บางครั้งเนี่ยพี่ไปยึดติดว่าต้องเล็กต้องมีห่วงต้องดีต้องแพง พี่มาเจอใหญ่แปลกตา คนไม่รู้จักไม่ดีไม่แพง ผมจะบอกว่าการผลิตเดียวกัน การผลิตเดียวกัน ความเก่าเดียวกันแค่องค์นี้เขาเชื่อมหู องค์นี้ไม่เชื่อมหู แต่การผลิตเขาเหมือนกัน รอยจานหลังเหมือนกัน ผมจะบอกให้นะเพื่อขยายให้คุณฟังว่าที่คุณเห็นว่าเพื่อนผมเขาแบ่งอันนี้ให้อ่ะ ผมจะบอกว่าพิมพ์เนี้ยพิมพ์ใหญ่หายากนะ คุณไม่มีวันนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณพอมีเงินเก็บกันนะเก็บไปเถอะ คุณได้ไม่ต้องไปซื้อพระแพงแล้วคุณเอาไว้ใช้ ผมแนะนำเลยว่าดีดีจริงๆ พระหลวงปู่ท่านมีเมตตา นะครับท่านมีเมตตาท่านถ้าเกิดพวกคุณใช้กันแล้วเนี่ยไม่ต้องขอเยอะ ขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้อะไรที่มันพิสดารนะ ผมจะบอกกับทุกคนนะและบอกกับเพื่อนผมที่อยู่ในกลุ่มนะนะว่าเวลาพูดนะให้บอกว่าเวลาขอเนี่ยขอผมถ้าเกิดเป็นส่วนตัวผมนะผมอาราธนาหลวงปู่ขอหลวงปู่ ขอให้ผมเนี่ยยึดมั่นถือมั่นประกอบในคุณงามความดี ขอทำอะไรขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขอให้มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผมขอแค่นี้เองทุกวันผมถามว่า ถ้าวันนี้ คุณจะเดินทางไปจังหวัดหนึ่งเพื่อไปประกอบงานต้องไปให้ทันเที่ยง คุณขับรถไปทันเที่ยงก็ถือว่าคุณสำเร็จพอคุณสำเร็จคุณก็เบาใจคุณก็ไม่ต้องมีเรื่องเครียดนั่นก็ถือว่าคุณสำเร็จคุณขอแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยพอคุณทำอะไรสำเร็จ สำเร็จพอคุณขับรถไปสำเร็จกิจการงานคุณที่คุณต้องไป คุยธุระกับลูกค้ามันก็สำเร็จเพราะหนึ่งและก้าวแรกคุณไปถึงทันเวลานัด ถูกไหมพอเสร็จปุ๊บคุณไปคุยกับลูกค้าคุณคุยด้วยจิตใจที่มันยิ้มแย้มเพราะคุณไปทันเวลาคุณมีเวลาเตรียมตัวคุณไปคุยงานมันก็จะสำเร็จ หากมันสำเร็จแล้วคุณก็จะมีความยินดีถูกไหมคุณก็จะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เครียดพองานมันสำเร็จสิ่งที่ได้มาก็อะไร มันก็คือสิ่งตอบแทนก็คือเงินทอง ถูกไหมหรือเป็นลาภยศที่คุณที่คุณไปคุยธุระปะปังอะไรของคุณพอเสร็จปุ๊บพอมันสำเร็จคุณก็ได้เงินมาพอคุณได้เงินมาคุณก็มีความสุขพอคุณมีความสุขคุณก็เอาเงินตรงนั้นไปซื้อของกินที่มันที่มันมีความอร่อยกับจิตใจของคุณวันนี้อยากกินกะเพราพรุ่งนี้อยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวคุณกินตรงนี้มันก็มีความสุขพอมีความสุขตรงนี้คุณกลับมาบ้านคุณมาเจอครอบครัวคุณคุณก็มีความสุข แค่คุณทำอะไรให้มันมีความสุขก่อนให้ได้ก่อนเถอะ ถูกไหมครับแล้วสิ่งต่างๆมันจะตามมาเอง คุณไปหวังว่าโหเนี่ยแขวนแล้วต้องถูกหวยต้องรวยเป็นพันๆล้าน มันก็ไม่มีความสุขวันนี้หาความสุขให้ได้ก่อน นะครับแล้วค่อยไปหาเรื่องใส่ตัวพวกนั้นอ่ะโอเค ผมวางให้ดูแล้วผมให้ดูตรงนี้ อ่ะพิมพ์ใหญ่เนี่ยคุณเคยเห็นแล้วหลายๆคลิปผมให้ดูตรงนี้ คุณดูให้ดีนะครับองค์นี้ที่แรกอ่ะผมมองว่าเป็นเนื้อเงิน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่ผมชอบพูดว่าตะกันที่เกิดจากเหรียญเนี่ยจากการหล่อเชื่อมหูเนี่ยพอมันเขาหล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำตะกันน้ำเชื่อมอ่ะพวกเนี้ย ที่เขาเชื่อมหูเนี่ยเขาจะไหลมาทำให้มันขึ้นมาเป็นมาเป็นพายเงินพอขึ้นมาเป็นพายเงินทำให้มันดูมันเป็นผิวเงินแต่จริงๆเนี่ยผมมองแล้วเป็นเนื้อทองแดงเพราะเนื้อเนี่ยเขาเนื้อเดียวกับพิมพ์ใหญ่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ อ่ะเรามาลองดูกัน ก่อนอื่นผมจะให้ดูที่หูเหรียญนะ เนี่ย เนื้อเงินเดี๋ยวจับพายให้ดีแป๊บนึงครับ เนื้อเงิน เห็นไหมมีการเชื่อมหู เห็นไหมครับ ชัดไหมน่าจะชัดเห็นไหมแล้วคุณเห็นพายเงินเนี่ยเขาไหลวิ่ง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 มาเห็นไหม เป็นละอองของน้ำเงินพายเงินเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่ะแล้วเรามาลองดูหลังเหรียญ เห็นไหม การเชื่อมของเลียนแบบอ่ะมันจะปูดๆหน่อยเชื่อมอ่ะคือมันมันคือตัวให้ความร้อนอ่ะมันให้ความร้อนสูง พอให้ความร้อนสูงเนี่ยพอโลหะที่เขามาเอามาเชื่อมอ่ะมันจะละลายเร็วมันจะเป็นก้อนๆหน่อย นะครับส่วนในพวกเนี้ยของของของทำโบราณเนี่ยความร้อนของเขามันจะค่อยๆร้อนแล้วก็ค่อยๆแต้มแต้มแต้ม งานมันจะละเอียดกว่ากันเยอะ <laughs> นะครับ อ่ะเรามาลองดูนะผิว เห็นไหมครับ ที่เขาเรียกตกทรายกันนะคือผิวมันมีการกับความพรุนเนี่ยในหุ่นเทียนอ่ะ เห็นไหมครับ คุณเห็นความพรุนไหม เนี่ยความคม เนี่ยแล้วคุณดูดิเม็ดบัวกลมเหมือนที่เซียนมันเล่นกันไหมเนี่ยเนี่ยต้องกลมเป็นลูกบอลเนี่ยกลมไหม บัวชนบัวเนี่ยแบบที่เขาเล่นกันอ่ะถูกต้องไหมเนี่ยเห็นไหม พิมพ์นี้ผมไม่มีเห็นไหมเป็นบัวชนบัวเลยเห็นไหม คุณจะเห็นในหลายๆพิมพ์ของเซียนนะหรือหรือในพิพิธภัณฑ์เนี่ย ของคนรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นบัวชนบัว เห็นไหมบัวชนบัว บัวชนบัวเห็นไหมจะไม่มีช่องไฟ ต่างกันแบบนี้เดี๋ยวองค์นี้ผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งเห็นไหม พิมพ์เนี้ยบัวไม่ชนบัวเห็นไหม เห็นไหมครับ แต่เขาจะมีเส้นเชื่อมนะเดี๋ยวให้ดูนี่แต่เขาจะมีเส้นเชื่อมนะ เห็นไหมมีเส้นเชื่อม จะแตกต่างกับแบบนี้ ที่บัวชนบัว เห็นไหมต่างกันนะคุณเห็นช่องไฟใช่ไหมระหว่างบัวอ่ะ นี่แล้วผมให้ดูหลังเหรียญ เห็นไหม ผิวพลายของขอบข้างเนี่ยที่เขาเกิดจากการเผาเห็นไหมเนี่ยการเชื่อมเนี่ยแล้วลงมาเนี่ยเห็นไหมมันจะออกมาเป็นพายเงินพายเงินหน่อย โฟกัสไม่ค่อยติดนะเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บ ขอปรับกล้องลงหน่อย โอเคเรามาลองดูอีกรอบ ไม่ชัดนะ แต่พอวางแล้วชัด เอ้ยงงงงงงง งงว่าโฟกัสกล้องวันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่ะคุณมาลองดู ขอเปิดแอร์สักรอบนะร้อน เรามาลองดู รอยจานนะเขาจะไม่ไม่ถึงกับแผ่วนะแต่ด้วยแสงอะมันจะมองยากนิดนึงเนี่ย รอยจานทั่วทั้งเหรียญเลย เห็นไหมคุณเห็นเงาเงาไหม เนี่ย เห็นไหม ตัวนะ ตัวท้อมหาอุด อืม ตรงนี้ไม่ค่อยชัดนะครับ มันจากการจานเขามันมันเส้นมันเล็กอะ แล้วแสงไฟที่เขาส่องมันมันต้องส่องจากมือจริงๆอะ เอางี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า มีเซียนนะเอ่อพ่อค้าพระดีกว่า นะครับ อ่าแถมห้อยสีเขาบอกว่าตัวท้อของหลวงปู่เนี่ย ต้องเป็นท้อม้วนสามรอบถึงจะเป็นของหลวงปู่บุญอันเนี้ยสามรอบ ลายมือเนี้ย ลายมือเนี้ยแต่ตัวเล็กๆอ่ะแล้วหมุนหมุนสามรอบอย่างเงี้ย อันนี้ท้อมหาพรหมเทาะขึ้นข้างบนในนี้ในเหรียญนี้ก็มี เขาบอกว่าเทาะเนี่ย อ่ะเทาะอย่างเงี้ยแล้วก็ม้วนสามรอบเป็นหลวงปู่บุญเนี่ย พูดจะบอกนะเนี่ยลายมือเดียวกับที่เซียนเล่นกันเลย เนี่ย แต่เขาบอกว่า คุณไปยึดเมื่อก่อนเนี่ยตามตำราเขาบอกว่าต้องมีเส้นนี้เก้านาฬิกา ก็คือเส้นในบัวนี้ วิ่งมานี้ คุณดูนะเส้นบัวที่พาดผ่านตรงนี้มาไม่ใช่นะนับลงมาอีกเม็ดหนึ่งเส้นตรงนี้จุดตรงนี้ กับเม็ดเนี้ยจะต้องมีเส้นนิดนึงตำหนิในพิมพ์อ่ะตำหนิในพิมพ์ตรงนั้นอ่ะผมผมเพื่อนผมเคยอธิบายในกลุ่มไปแล้วผมเคยอธิบายไปแล้วว่ามันคือคือคือเกิดจากอะไร เนี่ยแต่องค์เนี้ยไม่มี นะเพื่อนผมก็บอกว่าให้เจ้าของเนี่ยเอาไปเช็คก็ได้ ถ้าตีแท้มาก็ตามนั้นแต่เชื่อไม่ตีแท้หรอกเผลอๆไปพอไปถามมามากๆเข้าเราไปบอกนั่นนี่นั่นมากมากๆเขาปุ๊บมันจะด่าพ่อล่อแม่อีกไอ้พวกนี้แบบพ่อค้าในสมัยนี้มันอย่างว่าแหละสักแต่ว่าขายของเนาะ สักแต่ว่าขายของ เห็นไหม เนี่ย slope ที่เกิดจากตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับผมจะบอกนะเวลาคุณเห็น slope พวกนี้ ไม่อยากให้คุณไปยึดติด คุณต้องมองโดยรวมอะ นึกออกไหม คุณต้องมองโดยรวมอะก็เหมือนสมมติให้นับหนึ่งถึงสิบอะคุณก็ต้องนับคุณต้องมองเลขให้หนึ่งถึงสิบว่ามันครบไหมครบมันคือหนึ่งถึงสิบถ้ามันนับไปหนึ่งมันขาดเลขห้ามันก็คือไม่ถึงสิบนึกออกไหมฉะนั้นพอคุณมองโดยรวมแล้วเนี่ย มีตรงนึงที่มันที่มันผิดสังเกตคุณต้องมองหาจุดอื่นๆนะครับแล้วคุณก็มองธรรมชาติของเขาว่าสิ่งที่มันแตกต่างออกไปมันสมเหตุสมผลไหมแค่นั้นเอง ตรงนี้เรามาลองดูด้านข้าง เห็นไหม เนี่ย ถามว่าทำไมผมไม่เอาพิมพ์ใหญ่มามามาประกบทำไม่ได้ครับไม่ใช่พระผมเดี๋ยวผมต้องส่งคืนเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์พี่เขาจะไปส่งให้เจ้าของให้เจ้าของพระตัวจริง นะ <laughs> ผมผมไม่อยากรับผิดชอบโอเคไหม นะครับเนี่ยรอยตะไบเดียวกัน เนี่ยผมอยากให้พี่เพื่อนๆเห็นรอยจานจังเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคุณเห็นสนิมไหมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นรอยจานไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยตะไบบางๆเป็นยูทิวทั้งองค์เลยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นรอยจานไหม เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาถ่ายรูปลงในกลุ่มของ Facebook ให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่เข้ามาดูเห็นไหมเนี่ยเห็นตัวโมไหมเอ้ยเอ้ยเห็นตัวน้ำไหม เห็นไหม เนี่ย พระองค์นี้ก็โฟกัสไม่ชัดอะ ไม่รู้เกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากแสงสะท้อนของหลังเหรียญนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคุณดูคราบสนิมเก่าดิ ที่เกิดขึ้นเห็นไหม สวย ว้าย ว้ายต้องส่งคืนเขาด้วย <laughs> เออเห็นไหม แล้วคุณดูนะ คุณดูรอยตะไบนะ เห็นไหม ภาพนี้ไม่ชัด เนี่ยผิวโลหะเดียวเลยเห็นไหม เนี่ย ผิวโลหะเดียวเลย เห็นไหม การผลิตมันถูกต้องอ่ะพระเขาไม่ได้เกิดจากการทำทำซ้ำหรือการทำเลียนแบบอ่ะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยแต่แค่ขนาดเขาต่างกันแค่นั้นเอง เจอแบบไหนเนี่ยผมพูดตรงๆนะหาให้ได้ก่อน ส่วนใครที่มองว่าพระที่ผมอธิบายเนี่ยเป็นพระเก๊นะ หาให้ได้แล้วมาขายในกลุ่มเพื่อนผม มีคนรอรับพระพวกนี้อยู่ พระในกลุ่มพวกผมรวมถึงพระที่ผมอธิบายอ่ะ มันอาจจะไม่แท้ในสายตาพวกคุณหรอก แต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่พระนอนกล่อง และบอกว่าเป็นพระแท้พระดีหรอกพระดีมันไม่นอนกล่องมันต้องอยู่บนคอ พระที่ดีอ่ะเขาต้องนอนไปกับเราหรือไม่ก็นอนอยู่ บนหิ้งพระ ถูกไหมครับแต่พระที่ดีของพวกคุณน่ะที่พวกคุณบอกโหพระขึ้นพระขึ้นน่ะนอนกล่องเก็บอยู่ในลังอ่ะ ถ้าพระดีแบบนั้นคุณก็เก็บมันไป นะครับคุณก็รอวันขายคนที่ซื้อก็ นะซื้อตามความชอบไอ้เรื่องความชอบไม่ชอบเราเราไม่ก้าวล่วงกันนะครับก็ ไม่ว่าพี่จะเก็บแบบสากล หรือเก็บตามความเข้าใจหรือเก็บจากการความเก่าความชอบส่วนตัวแบบไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ผู้พี่ เล่นพระกันอย่างมีสติ และขอให้สนุกกับการสะสมพระนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ